สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ ครับ วันนี้ก็ พาทุกท่านมาในบรรยากาศแปลกๆนะครับ ครับ นี่คือใน ป่าไร่นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ เกี่ยวกับ วิถีชีวิตนะครับ ของการ หาหน่อนะครับ วันนี้เราจะมาหาหน่อไร่กันนะครับ มันจะเป็นจะใดนะครับ หน่อไร่นะครับ ช่วงนี้ ซึ่งเป็น พืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งนะครับ ที่กำลังมาแรงมากนะครับ ตอนนี้นะครับ คือหน่อไร่ธรรมชาตินะครับ ไม้ไร่คือไม้ไผ่ชนิดหนึ่งนะครับ แต่หน่อมีความนิยมกันนะครับ กินอร่อยนะครับ ช่วงนี้เริ่มจะออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาดูกันครับ ว่าเราจะได้หน่อไร่ก่อนนะครับ ไปดูนะครับ เอามาแล้วครับนะครับ นี่นะครับ นี่คือ ต้นไร่นะครับ ต้นไม้ไร่นะครับ ผมหันอยู่หั่นแล้วครับ นี่ครับ ผมเห็นแมนออกหั่นแล้วครับ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ดูกันชัดๆเลยครับ นี่ครับ นี่หน่อหนึ่ง ข้างหน้านั่นอีกหน่อหนึ่งนะครับ นะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นหน่อตี้สุดยอดเลยนะครับ เหมาะมากๆนะครับ นี่นะครับ ซึ่งเขาจะอุปกรณ์เขาก็มีเสียมนะครับ เสียม ต้องขุดลงไปข้างในดินนะครับ เพื่อจะได้หน่อที่สวยนะครับ ขออนุญาตนะครับ วันนี้อาจจะ นี่น้อยนะครับ มาครับ หนึ่งหน่อนะครับ สองหน่อครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ มันจะบ่ออกทุกต้นทุกกอนะครับ บางต้นก็ออก บางต้นก็ยังบ่ออกเตี้ยนะครับ ซึ่งมันทำให้ เป็นความต้องการของ ตลาดนะครับ นี่นะครับ เจอแล้วครับสี่หน่อ ไปเข้าไปดูกันครับ เข้าไปดูข้างในนะครับ คือสังเกตง่ายๆนะครับ เราจะดูตี้โคนต้นนะครับ ถ้ามันออกมันก็จะแมนขี้ดินขึ้นมานะครับ โอ้ อยู่นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่สุดยอดเลยครับ อย่างอี้เฮาบ่ต้องขุดนะครับ เฮาหักเอาเลยครับ สองหน่อครับ นี่นะครับ หน่อขนาดนี้ ยำกำลังดีเลยครับ ปุ้น ผมเห็นมีข้างในปุ้นครับ นี่นะครับ โอ้ มีจะหลายครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเข้าไปเอาข้างในก่อนนะครับ ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ เห็นก่อครับ อาจจะย้อนแสงนะครับ ดูตั้งนี้กันแล้วกัน ตั้งกล้องตั้งนี้นะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ ประมาณยำได้แล้วครับ ขนาดนี้ครับ ต่อไปก็ตอนนะครับ ตอนเอาตี้อ่อนๆ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เอาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ได้มาอีกแล้วครับ โอ้โห สุดยอดครับ เหนื่อยมากๆ นี่ครับ มาดูผลงานครับ เอาละครับ ก็ได้พอประมาณนะครับ เหนื่อยมากๆ ครับ ยุงเยอะมากๆ ครับ เฮ้ย โคตรยุงเลยนะครับ ครับ นี่นะครับ เพื่อนๆ ดูนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ น่าจะกินได้แล้วครับ ประมาณคาบสองคาบนะครับ อ่ะ ยุงเยอะครับ จะได้เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างครับ ครับ ตอนนี้ลงมาถึงห้างแล้วครับ โอ้โห เหนื่อยสุดยอดครับ คลิปการเอาหน่อไม้ไร่วันนี้นะครับ ก็พอได้คาบนะครับ ยำหรือแกง นี่นะครับ ผลงานครับ หางสวยๆ ครับ นี่ก็จะตอนนะครับ ตอนเสร็จ ได้จะล่างไปต้มนะครับ เอาไปต้มให้มันสุก หรือว่าใครจะแกงก็แกะเปลือกแล้วก็ฝาน ใผมักหน่อแกงหน่อดิบก็เอาไปแกงได้นะครับ มีหลากหลายเมนูนะครับ ซึ่งการเอาหน่อนะครับ บ่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ทั้งขึ้นดอย ทั้งเข้าโคนะครับ เข้าโคครับ บ้านเฮาฮ้องเข้าโคครับ บุญโคนะครับ อุกนะครับ บ่จะได้ง่ายอย่าง บ่จะเรียบราบเรียบจี้นะครับ บ่ได้โล่งอย่างในสวนเฮานะครับ ก็ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าใครที่ซื้อหน่อกินนะครับ ก็พยายามจะไปตองเปิ้นนะครับ เพราะมันได้เอาง่ายนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเด้อ มีทั้งยุงนะครับ โคตรยุงเลยนะครับ นะครับ นี่ผมใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็โอเคนะครับ คือห่างหายกันไปเมินนะครับ จะเป็น 10 กว่าปีนะครับ บ่ได้เอาหน่อนะครับ วันนี้ลองผ่อนะครับ ก็พอได้ทำกับข้าวนะครับ นี่ครับ ฮ้อนมากๆ ครับ ลงมาถึงต้องแก้เสื้อถอดหมวกเลยครับ สุดยอดฮ้อนครับ ก็ครับ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเด้อ เพื่อบ่หื้อพลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันกับการทำคลิปนะครับ ต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับ